วัดพระธาตุดอยเวานะครับตีห้ากึ่งเอาโต้ไปตัวใดนะเอาโต้เอาตังไปตัวใด
ใช่ค่ะ
ตีห้ากึ่งตักบาตรพระภิกษุสามเณรเก้าสิบเก้ารูป ตีห้ากึ่งนะครับวัด พระธาตุดอยเวาตั้งแต่บันไดนาคลงมาเลยนะครับบันไดนาคเหนือสุดยอดสยาม <coughs> ในวันพรุ่งนี้
ถือว่าเป็นงานบุญที่เรามีโอกาสได้ทำรวมกัน อ่าเป็นโอกาสพิเศษค่ะเนาะใน หนึ่งปีอาจจะมีแค่หนึ่งปอกไหนค่ะเนาะปอยต้นแปกของเฮาไหนค่ะ
ครับตอนนี้ก็จะเห็นว่าการแสดงลำนกลำโตก็ยังมีอยู่นะครับถ้ามีลำนกลำโตที่ไหนก็จะเป็นงานปอยที่นั่นนะครับงานปอยก็คืองานรวมกลุ่มนั่นนะ ถ้างานมงคลนะตอนนี้เป็นงานมงคลเป็นงานดีวันออกพรรษา
ใช่ค่ะ พอมีนกโตที่ไหนก็แสดงว่าพี่น้องไต้มีที่นั่นไหนค่ะเนาะ มันในแต่มีโตมาหนึ่งโตค่ะเนาะบางบอกก็มีหลายโตก็มีค่ะ
ครับเดี๋ยวจากลำนกลำโตเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขอการแสดงในชุด ของสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลแม่สายต่อเลยนะครับอ่าตอนนี้มาชมลำนกลำโตก่อน ครับตอนนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกำลังเยี่ยมชมบูธต่างๆของชุมชนเวียงพานนะครับก็มีมากมายเลยนะครับทางด้านทิศใต้เนอร์
เอาค่ะ
อยู่ทางด้านทิศใต้ท่านได้พบปะเยี่ยมชม พี่น้องชาวอำเภอแม่สายอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นนะครับด้วยการแสดงเขาก็ไปเรื่อยๆเนาะ
จุดยาวค่ะจุดยาวเริ่มจุดต้นแปลกยาวค่ะเนาะ
นะประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับอาบูชาผางประทีปตามเตียนด้านบนพระวิหารตอนนี้ตามได้เลยนะครับ ด้านจะอยู่ด้านทิศใต้ของพระวิหารนะครับตามเตียนเหงเนาะตามเตียน ปันเล่มตามได้เลยนะครับอ่ะหรือว่าท่านบะมีก็บูชาผางประทีปได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผางประทีปด้านข้างเวทีนะครับอ่ะตอนนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านวราดิศรอ่อนนุช ก็ได้เยี่ยมชม กับบูธต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้พบปะกับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแม่สายท่านก็จะได้นั่งรับชมการแสดงอิ่มแหมสัก สองสามชุดการแสดงเนาะตอนนี้เรามีเวทีการแสดงอยู่ด้านนอกกับด้านในนะครับ
เอาค่ะ ใช่ค่ะ